CinemaCon เนี่ยคืองานที่เขาเอาผู้ที่เป็นเจ้าของโรงหนังในอเมริกาไปดูหนังเพื่อที่ว่าอะไรเพื่อจะได้ว่าแข่งขันกันว่าพอเวลาหนังเรื่องนี้เข้าฉายจริงๆน่ะฉันจะจองสล็อตกับโรงนี้ให้ได้เยอะกว่า หมายความว่าแบบว่านึกออกไหมบางทีเราเห็นหนัง 3-4 เรื่องเรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะเล็งหนังเรื่องนี้ไว้ให้สักกี่โรงดีวะบางทีมันตัดสินใจไม่ถูก CinemaCon เนี่ยก็จะเป็นงานที่ผู้ที่เป็นเจ้าของหนังไปดูแล้วก็จะได้ตัดสินใจได้ว่าอ๋อเรื่องนี้น่าสนใจเรื่องนี้ดีเรื่องนั้นดีเพราะฉะนั้นสำหรับค่ายหนังอันนี้ก็ถือเป็นงานใหญ่งานนึงอยู่เหมือนกันที่จะมีโอกาสสำหรับในอนาคตที่หนังตัวเองจะทำเงินได้สูงในสัปดาห์เปิดตัวอะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้อธิบายกันให้เข้าใจหน่อยว่า CinemaCon คืออะไรนะเผื่อใครจะงงว่ามันจัดงานเหล่านี้กันมาเพื่ออะไรนะครับแล้วก็ไปแสดงให้เห็นว่าที่อเมริกาเนี่ยมันค่อนข้างจะมีการแข่งขันสูงเนาะเพราะเขาสามารถจัดงานที่แบบเอาคนฉายหนังทั่วประเทศมาดูได้อะแปลว่ามันไม่ได้มีแค่เจ้าสองเจ้าแล้วก็ไม่ใช่มีแค่คนสองคนที่จะกำหนดชะตาชีวิตของโรงภาพยนตร์แต่มันมีคนเป็นร้อยคนอ่ะเป็นโรงหนังเป็นร้อยเชนในประเทศอเมริกาในเมืองอเมริกาที่ในประเทศอเมริกาในรัฐต่างๆของอเมริกาที่สามารถที่จะกำหนดชีวิตหนังของคุณได้นะอยากจะพูดถึง Liongate นะฮะบริษัทเขาเรียกว่าผมชอบชื่อว่าประตูสิงโตของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นบริษัทที่มาในปีนี้ค่อนข้างที่จะไม่ได้เอาหนังมาเยอะแต่ว่าเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจนะครับก็คือเขาได้เผย footage แรกของหนังที่ชื่อว่าเบลาลีน่าซึ่งก็เป็นภาคแยกของ John Wick นะครับแล้วก็ได้น้องแอนนาเดอาร์มมารับบทนำนะครับถ้าใครนึกไม่ออกก็คือน้องที่เล่นเป็นนางเอก Knives Out นะครับนั่นคือน้องอานาเดอาร์มนะครับแล้วก็เขาบอกว่าตัวอย่างที่นำมาฉายเนี่ยเต็มไปด้วยฉากแอคชั่นที่ดูเดือดมากๆนะครับมีตัวละครนางเอกของเรานะครับเผารถบรรทุกด้วยเครื่องพ่นไฟนะฮะกระโจนออกจากรถคันนึงไปอีกรถอีกคันนึงสู้มือเปล่ากับฆ่าคนกับนักฆ่าคนอื่นในตึกที่กำลังไฟไหม้อยู่มันเป็นแบบเดียวกับที่เธอทำใน No Time to Die นะครับเพียงแต่ว่ามันมีเลือดทะลักมากกว่ารุนแรงมากกว่าแล้วก็มีคนตายเยอะกว่านะครับแล้วก็ตอนจบของท้ายๆของตัวอย่างเนี่ยก็จะมีการเหมือนโชว์เธอเอาบัลเล่มาผสมผสานกับการต่อสู้ของเธอนะครับแต่ว่าช่วงที่ทำให้คนในโรงคนที่ได้มีโอกาสไปดูใน CinemaCon เนี่ยเฮโดยพร้อมเพรียงกันเนี่ยคือตอนที่ฉากที่ตัวละคร John Wick เนี่ยเดินมาหาตัวละครของน้องนางเอกของเรื่องนี้นะครับแล้วน้องนางเอกก็ถามเรื่องว่าเฮ้ยคุณไปเป็นนักฆ่าได้ยังไงคุณทำยังไงถึงเป็นนักฆ่าได้ John Wick ก็ตอบว่าก็ทำในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นี่แหละ แล้วก็จบกันไปนะครับแล้วแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเฮ้ย John Wick ยังมีชีวิตอยู่หรือยังไงนะครับเพราะว่าเบลาเลน่าเนี่ยจะเกิดขึ้นระหว่าง John Wick ภาค3กับ John Wick ภาค4นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงว่าไม่มีใครมาคืนชีพไม่มีใครเกิดขึ้นไม่มีใครที่จะแบบเฮ้ยฉันกลับมาแล้วไม่ใช่มันเกิดเหตุการณ์ในอดีตก่อนภาค4นะครับอันนี้ก็คือเมนหลักเลยของ Liongate ที่เขามาโชว์มาแสดงพลังตรงนี้นะครับแต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยทางหลายๆคนรวมถึงคนที่ไปงานก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่มันซ้ำซากกันไม่ว่าจะเป็น Killer Game นะครับของเดฟ บาติสตาหรือ The Crow เนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับ John Wick คือหนังแบบหนังแอคชั่นอีกแล้วหรอ คือ Liongate จะทำแต่หนังแอคชั่นหรอ ใหญ่แล้วยังมีความรู้สึกว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันคล้ายๆเดิมกันไปหมดนะครับ แล้วก็มีการพูดถึง Borderland กับตัวอย่างขนาดยาวที่มันก็เพิ่มมาจากตัวอย่างธรรมดานิดเดียวไม่ได้มีอะไรใหม่อะไรมากมาย ก็รู้สึกว่ามันคล้ายคลึงกับ Guardian of Galaxy จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเวอร์ชัน Copy ของ Guardian of Galaxy หรือเปล่านะครับ นั่นคือความรู้สึกของคนที่ได้ไปดู จริงหลักๆ Paramount เนี่ยมาพร้อมกับหนังที่ผมมองว่าเฮ้ยมันเปรี้ยงจริงๆหรอ นั่นคือ Gladiator 2 ครับ อันนี้คือในงานเนี่ยเขาพูดกันว่าทุกคนอึ้งมากๆในการให้ดู footage ของ Gladiator 2 เขาบอกว่ามันมีฉากแอคชั่นที่มันยิ่งใหญ่มากๆ เลือดสาดกระเซ็นกว่า Gladiator ภาคแรกเยอะ นะครับ พระเอกของเราในเรื่องนี้ไม่ได้ถูกบังคับมาให้สู้ในโคลอสเซียม แต่ตั้งใจมาสู้ด้วยตัวเองนะครับ มีฉากแอคชั่นที่พระเอกสู้กับแรด มีฉากแอคชั่นที่พระเอกสู้กับกองทัพลิงนะครับ แล้วก็พระเอกสู้กับพี่เปโดรปาสคาลที่เหมือนจะเป็นตัวร้ายหรืออาจจะเป็นตัวร้ายรองของเรื่องนะครับ แล้วก็พร้อมจักรพรรดิคนใหม่ที่เขาบอกว่ามันบ้าคลั่งยิ่งกว่าเดิมอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ แต่ว่านี่ไม่ใช่หนังแอคชั่นที่แบบเอ้ยเข้าไปสู้โคลอสเซียมธรรมดาอะไรมากมายนะครับ มันมีอะไรบางอย่างที่อยู่เบื้องหลังการต่อสู้ที่ไร้เหตุผลอันนี้นะครับ แล้วก็คือตัวละครของแดนเซลวอชิงตันนะครับที่ตั้งใจจะพยายามที่จะล้มโรมให้ได้นะครับ เพื่อที่ว่าจะแบบรู้สึกว่าเหมือนอาณาจักรเนี้ยมันเละเทะแล้วอะถึงเวลาแล้วที่มันจะต้องล่มสลายแล้วเขาจะเลือกใช้การต่อสู้ของพระเอกเนี่ยเพื่อจะได้มาทำลายอาณาจักรนี้ให้จงได้นะครับ ก็ว่าง่ายๆคือไม่ใช่หนังแอคชั่นธรรมดาแต่มันมีเขาเรียกว่ามีการต่อสู้ทางการเมืองที่ซ้อนทับลงมาอยู่ด้วยนะครับ นี่คือหนังที่ทำให้เจ้าของโรงหนังตื่นเต้นกันมากที่สุดทำไมเป็นแบบนั้นก็คือ1เลยคือแบรนด์ Gladiator เนี่ยมันขายได้อยู่แล้ว 2 เลยคือดาราต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเปโดร ปาสคาล เดนเซลวอชิงตันหรือแม้แต่พระเอกที่พระเอกของเราอ่ะพี่พอที่ตอนนี้กำลังเป็นแบบ up and coming มากๆถือว่าเป็นคนที่แบบกำลังมาแรงมากๆคนหนึ่งเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้มันน่าจะขายได้ แล้วหลายๆคนที่ดู footage เนี่ยก็พูดกันว่าเฮ้ยบางทีนะมันอาจจะเป็นหนังที่ดีมากกว่า Gladiator ภาคแรกซะอีกซึ่ง Gladiator ภาคแรกไม่ได้ออสการ์นะหลายๆคนถึงขั้นพูดกันแบบนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็มาสร้างความ hype ให้กับหมู่มวลรวมถึงตัวผมแล้วก็คนที่ร่วมงานมากๆครับหนังฉายไปเดือนฉายปลายปีนี้นะน่าจะประมาณเดือนพฤศจิกายนถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นอกจากนี้แล้วของ Paramount เนี่ยยังมี Transformer 1 นะครับ ก็ถือเป็นแอนิเมชันที่เป็นเล่าเรื่องราวภาคต้นของตัวละคร Optimus Prime แล้วก็ Megatron นะครับ คนที่จะมาพากย์เสียง Optimus Prime วัยหนุ่มเนี่ยคือพี่คริสเฮมเวิร์ธส่วนคนที่จะมาพากย์เสียง Megatron วัยหนุ่มเนี่ยก็คือพี่ Brian Tyree Henry นะครับ ก็คือถ้าใครจำไม่ผิดก็คือเล่น Godzilla X Kong อ่ะ The New Empire ที่เป็นคนดำนั่นแหละครับ ก็จะมาพากย์เสียงยังเมกาตอนหรือว่าเมกาตอนวัยหนุ่ม แล้วก็มีการเปิด footage นะครับ ก็คือ จะเขาบอกว่าเป็นนำเสนอเรื่องราวครั้งแรกที่พวก Transformer อย่าง Megatron อย่าง Optimus Prime รวมถึงแบบ Transformer คนอื่นๆ ที่ได้รับเลือกให้มีพลังในการแปลงร่างเนี่ยได้ขึ้นมาสู่เขาเรียกว่าพื้นผิวของดาวไซเบอร์ตรอน และได้เห็นว่าเฮ้ยดาวไซเบอร์ตรอนเนี่ยมันจะมีลักษณะเหมือนเป็นก้อนหินอยู่เยอะแต่ว่าอีก้อนหินเนี่ยมันเหมือนจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ตลอดเวลาเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากคริส เฮมเวิร์ธนอกจากพี่ไบรอันแล้วก็ยังมีสการ์เลตโจฮันสันมีคีแกนไมเคิลคีนะครับ มีจอห์นแฮม มีสตีฟบูเชนีด้วยนะครับที่จะมาพากย์เสียงอันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้เจ้าของโรงหนังตื่นเต้นกันนะครับ เพราะว่าเป็นการเป็น Transformer ภาคแรกที่มุ่งเป้าจะขายครอบครัวจริงๆ คือมันจะมีความเป็นแอนิเมชันที่มีความเป็นเด็กๆ เหมือนกับพวก Teenage Mutant Ninja Turtle ของที่ Paramount เคยทำมา มันจะมีความเป็นรู้สึกแบบนั้น แล้วเขารู้สึกว่ามันขายคนในวงกว้างได้มากกว่าการเป็นหนังแอคชั่น Transformer เรียบร้อยแล้ว แล้วก็แถมดารามาพากย์ก็ดังด้วย เพราะฉะนั้นหลายๆคนก็จะมองว่าเฮ้ย อันเนี้ยน่าจะขายได้ อันเนี้ยมีสิทธิ์ที่จะเข้าเป้ามากๆนะครับ และช่วงท้ายของ Presentation ก็มีการประกาศว่าเฮ้ย เราจะทำหนังTransformer ที่อยู่ในจักรวาลเดียวกับ G.I. Joe นะครับ ซึ่งผลตอบรับก็อาจจะเรียกว่าออกมากลางๆแล้วกันครับ คนที่ไปนั่งฟังอยู่ก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับมันมาก ก็อ้าวก็โอเคแล้วกันสำหรับ Transformer X G.I. Joe เพราะว่าต้องยอมรับว่าภาคที่แล้วเนี่ยภาค Beast ที่ทำออกมาก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จทั้งในเชิงของทั้งรายได้ แล้วก็คำวิจารณ์มากเท่าไหร่นักนะครับ แต่ว่า Paramount ก็ยังคงที่จะเดินหน้าต่อ ส่วนท้ายนิดนึง อันนี้แถมให้แล้วกันนะครับ ไม่ได้เป็นข่าวที่ประกาศในงานนะ แต่ว่ามีข่าวว่าจะมี Paramount เนี่ยเล็งจะดัดแปลง Teenage Mutant Ninja Turtle The Last Ronin นะครับ เป็น comic ที่เขียนขึ้นมาในช่วงหลังเล่าเรื่องของเต่านินจาคนสุดท้ายนะครับ ที่หลงเหลืออยู่นะครับ แล้วก็พยายามจะล้างแค้นให้กับพี่น้องของตัวเองนะครับ ที่โดนฆ่าโดยศัตรูคนใหม่ที่ร้ายกาจมากๆนะครับ ก็เป็นการ์ตูนที่รุนแรงโหดเหี้ยมอำมหิตที่มันหลุดจากแนวของเต่านินจาไปมากๆนะครับ ซึ่งการดัดแปลงครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าต้องการจะให้มันเหมือนกับเวอร์ชั่นของ comic มากๆ ก็จะเป็นหนังเรท R เหมือนกัน แต่ว่าไม่ใช่แอนิเมชันนะครับ จะเป็นหนังคนแสดงเลยนะครับ ก็โห จะทำยังไงเนี่ย อันนี้ผมบอกตรงๆว่ายากมากๆ เพราะว่าตัวเต่านินจามันเห็นมันก็ดูตลกมันดู comedy แล้วอะมันไม่ได้ดูน่ากลัว คุณจะดัดแปลงให้มันเป็นหนังเรท R น่ากลัว มีความน่าเชื่อถือความจริงจังสูงได้ยังไง อันนี้ก็ยังไม่มีการได้มือเขียนบท ยังไม่มีการอะไรเลย เป็นแค่ไอเดียที่เขาทิ้งไว้นะ ก็ Transformer กับ X G.I. Joe กับเรื่องนี้ก็พอๆกัน คือเป็นการพัฒนาในช่วงเริ่มต้นมากๆนะครับของโปรเจกต์นะครับสำหรับทั้ง 2 เรื่องนี้นะครับ ก็ Paramount ประมาณนี้จริงๆมี A Quiet Place ด้วยนะสำหรับ Paramount แต่ว่าผมไปอ่านคอมเมนต์ต่างๆ อะไรต่างๆ ก็มันเป็นเชิง more of the same ไม่ได้มีฉากใหม่ ไม่ได้มีอะไรว้าวซ่าอะไรมากมาย ก็ขออนุญาตพูดถึงแค่นี้แล้วกันในประเด็นหลักๆของค่าย Paramount อันนี้ผมให้เป็นอันดับ 2 ของคนที่น่าสนใจนะครับ Disney เนี่ยเชื่อไหมครับว่าเป็นหนึ่งในค่ายที่ไม่ค่อยจะได้รับ คำชมในงาน CinemaCon สักเท่าไหร่ ก็คือเป็นงานที่แบบโรงหนังเนี่ยเขามาแบบมาเจ้าของโรงหนังเขามารวมตัวกันดู presentation ของค่ายหนังต่างๆเพราะว่า Disney อ่ะส่วนใหญ่แล้วจะกากเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขารู้สึกว่าหนังของเขาขายได้อยู่แล้ว เขาไม่ต้องมานั่ง presentation อะไร กูมี Star Wars กูมี Marvel กูไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไปแข่งขันไปมาสร้างอะไรกูมีD23 ของกูอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพูดตรงๆว่า Disney เนี่ยเขาไม่ค่อยมาเล่นเกมนี้สักเท่าไหร่ครับ แต่ปีนี้ พูดตรงๆว่าปีนี้เนี่ยทุกคนไม่ชม Disney ว่าเฮ้ย Disney ทำ presentation ดีนะเว้ย ปีนี้ Disney แม่งแบบเปรี้ยงนะเว้ย หลายๆคนก็เล็งกันว่าอาจจะเกิดจากว่าปีที่แล้วอ่ะ Disney อ่ะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเลย ไม่ว่าจะเป็น Indiana Jones Ant-Man and the Wasp คืออะไรก็ตามแต่ที่เหมือน Disney เขามั่นใจในปีที่แล้วอ่ะมันไม่เข้าเป้าเขาเลย ปีนี้เขาก็เลยแบบทำการบ้านมาดี แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากสร้างความมั่นใจให้กับเจ้าของโรงหนังที่มาในงาน CinemaCon ที่มาจะแบบเปิดใจกับหนัง Disney อีกครั้งนะครับ แล้วก็ผมก็เลยพยายามที่จะคัดเอาเขาเรียกว่าเอาหัวหัวมาให้ทุกคนดูทุกคนฟังกันแล้วกันนะครับ ว่ามีเรื่องราวอะไรบ้าง อันแรกเลยก็คือ Kingdom of the Planet of the Apes นะครับ ไม่น่าเชื่อ Disney เอาคลิปความยาว 13 นาทีมาฉายนะเขาบอกว่าเป็นฉากที่แบบว่าหมู่บ้านลิงโดนบุกโดยลิงอีกเผ่าหนึ่งนะครับ แล้วก็มีลิงแบบตายต่างๆ มากมาย แล้วก็มีฉากที่ลิงขี่ม้าปับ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 แล้วก็ช่วยเด็กผู้หญิงไว้ ซึ่งก็เป็นฉากที่เราเห็นแล้วในตัวอย่างธรรมดานะไม่ได้มีอะไรพิเศษ อันนี้ก็เรียกว่าเสียงตอบรับก็กลางๆแล้วกันครับ หลายคนก็ออกมาแซวๆว่าเอ้ยมึง เขาเรียกว่าแบบฉากที่ไปหยิบคนขึ้นมา มันยังดูแปลกๆอยู่นะมันดูลอยๆอะไรประมาณนี้ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ได้ว้าวซ่าอะไรกับ Kingdom of the Planet of the Apes อีกอันหนึ่งที่ไปโชว์ footage ก็คือ Alien Romulus นะครับ ก็ไปโชว์ footage แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ยาวขึ้นเหมือนกัน แล้วก็จะเห็นว่าเฮ้ยที่ตัวละครพวกนี้มันไม่ได้แบบว่าอยู่ในยานของมันนะแล้วเอเลี่ยนมาบุก แต่เหมือนกับว่ามันไปเจอยานที่ลอยอยู่ในอวกาศ แล้วก็ยานตัวเองไปเทียบปุ๊บแล้วก็เดินเข้าไปพอเดินเข้าไปแล้วก็เจอแบบซากศพของผู้คนมากมายที่เหมือนกับว่าหน้าอกอ่ะมันแตกออกอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าก็ไม่ได้สร้างความว้าวอะไรมากมาย ทุกคนก็โอเคโอเคอ่ะพอรู้แล้วนะครับ อันนึงที่ดูเหมือนจะเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันเลยก็คือมุฟาซานะครับ Lion King ภาคต้นนะครับที่จะเล่าเรื่องราวของพ่อพระเอกอะพ่อพระเอกในเวอร์ชัน Lion King อ่ะคนที่โดนฆ่าตายอะไรประมาณนี้ก็เป็นเรื่องราวของเขาในวัยเด็กนะครับก่อนที่เขาจะมาเป็นราชาเป็นพ่อพระเอกนะครับแล้วก็ความสัมพันธ์ของเขากับตัวละครสกา ซึ่งมันจะเป็นภาพยนตร์นะครับก็คือเป็น photorealistic แบบที่ Lion King ภาคที่แล้วทำได้พันกว่าล้านนะครับแล้วก็หนังเรื่องนี้จะกำกับโดยผู้กำกับ Moonlight ก็คือเป็นผู้กำกับดีกรีออสการ์มาทำให้เลยนะครับแล้วก็ footage ที่เราเห็นเนี่ยก็จะคือภาพของสิงโตวัยหนุ่มเนี่ยวิ่งพุ่งทะยานไปในป่าผ่านพื้นที่ต่างๆนะครับซึ่งหลายๆคนก็กังขากับมันคือไม่ได้กังขาในเชิงของเทคโนโลยีหรอกแต่กังขาว่าเฮ้ยผู้คนยังจะตอบรับกับสิ่งนี้เหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะว่าต้องยอมรับว่า Lion King เนี่ยมันทำเงินมากๆด้วยชื่อเสียงของ Lion King แต่มันไม่ได้ทำเงินมากๆในฐานะของหนังในตัวมันที่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ บางคนก็ยังมองว่าเฮ้ยการที่ทำ photorealistic ของสัตว์เนี่ยมันไม่ work สักเท่าไหร่นะครับ ก็อันนี้คือ 3 เรื่องของทาง Disney นะครับ แล้วก็มีโมอาน่าภาค2แอนิเมชันจากปี 2016 นะ ที่แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยจะลง Disney Plus นะครับ แต่ว่าพอผู้บริหารเห็น footage แล้วรู้สึกว่าเชี่ยไม่น่าจะลง Disney Plus ว่ะ แล้วก็เลยมีการปรับเปลี่ยน มีการพูดคุยแบ่งยกสเกลให้มันใหญ่ยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มาเป็นหนังฉายโรงนะครับ แล้วก็มีการเอา footage มาโชว์นะ ก็จะเป็นภาพที่โมอาน่าเนี่ยกลับมาที่เกาะบ้านเกิดของตัวเองนะครับ แต่ว่าไม่ได้กลับมาในฐานะของเด็กสาวไม่รู้ความอีกแล้ว แต่กลับมาในฐานะของฮีโร่นะครับ พร้อมกับชาวบ้านที่ร้องเพลงชื่นชมของเธอนะครับ โดยบอกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยจะใช้เพลงใหม่ทั้งหมดนะ พร้อมทีมเขียนเพลงทีมใหม่เนาะนะครับ ส่วนเพลงเก่าเนี่ยก็ยังพอจะมีได้ยินอยู่บ้าง แต่เหมือนกับว่าจะเป็นเพลงแบบ background ซะมากกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นแอนิเมชันหนึ่งที่ผมคิดว่ามันคงจะไปโฟกัสอยู่กับสถานะที่เปลี่ยนไปของนางเอกนั่นแหละว่าเฮ้ยเมื่อก่อนไม่พอมีคนเชื่อแล้วการเป็นฮีโร่น้ำหนักของการเป็นผู้นำน้ำหนักของการเป็นฮีโร่มันคืออะไรกันแน่ คือมันไม่ต้องเป็นพิสูจน์ตัวเองต่อไปแล้ว แต่ว่าน้ำหนักของการเป็นผู้นำเนี่ยมันคืออะไรผมว่าอันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่โมนาภาค 2 เลือกที่จะเล่านะครับ แล้วก็มี The Rock ออกมาเต้นโชว์ด้วยนะแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วหนึ่งในตัวอย่างที่ว้าวที่สุดของ Disney นะครับ อาจจะไม่ใช่ Marvel อาจจะไม่ใช่อะไร แต่คือ Inside Out 2 นะครับ เพราะว่าเขาโชว์คลิปความยาว 35 นาทีแรกเลยนะ คือหนังไม่รู้ยาวเท่าไหร่หรอกนะเวลานี้ แต่พี่เขาโชว์ 35 นาทีแรกให้คนที่ CinemaCon ได้ดูนะครับ แล้วเราก็ได้รับรู้ว่าข้อมูลใหม่ เช่นนักแสดงอารมณ์บางคนเนี่ยมีการเปลี่ยนไปนะครับ อย่างนักแสดงที่เป็นคนพากย์กลัวก็เปลี่ยน คนที่พากย์รังเกียจก็เปลี่ยนนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้บอกนะว่าเปลี่ยนเพราะอะไร แต่ผมเดานะว่าเพราะว่านักแสดงบางคนเนี่ยอาจจะเบอร์ใหญ่ขึ้นแล้ว แล้วก็คงไม่ได้ว่างมา หรือว่ารู้สึกว่าโห ถ้าต้องจ้างเบอร์ใหญ่ขนาดนี้มาพากย์แค่นี้เดี๋ยวทุนสร้างจะบานปลาย เพราะฉะนั้นก็เลยมีการเปลี่ยนนักแสดงกับสำหรับ 2 ตัวละครนี้นะครับ แล้วก็มีการ showcase ของอารมณ์ใหม่ๆ ซึ่งหลายๆส่วนเนี่ยมันก็จะเหมือนกับตัวอย่างที่เราได้ดูแหละ ก็จะมีนู่นนั่นนี่อารมณ์ใหม่นู่นนั่นนี่อะไรเข้ามานะครับ แต่ว่าหนึ่งในฉากที่เขาบอกว่าทำให้คนทั้งฮอขำได้ในแบบที่ว่าไม่มีใครเรื่องไหนทำได้ คือการที่ตัวละครอารมณ์เนี่ยไปเจอกับตัวละครที่ชื่อว่าปฏิเสธนะครับ ที่มันเป็นตัวละครเหมือนเป็นตัวละคร 2 มิติอะไรประมาณนี้ขณะที่ตัวละครอื่นเป็น 3 มิติอะไรเนี่ยเขาบอกว่าทำให้ทั้งฮอขำลั่นกันเลย แล้วก็บอกว่าตัวละคร Anxiety นะครับความวิตกกังวลเนี่ยที่รับบทโดยมายาฮอคเนี่ยเป็นตัวละครที่โดดเด่น แล้วก็น่าจะมาเป็นตัวละครที่ขโมยซีนมากที่สุดในหนังเรื่องนี้นะครับ อันนี้ก็บอกว่าอันนี้คือ footage ที่มีการตบมือสูงที่สุดในงาน CinemaCon ปีนี้นะครับ ก็คือ Inside Out 2นะก็น่าจะเป็นผลงานที่ Disney น่าจะมั่นใจที่สุดแล้วในปีนี้นะครับอ่ะมาส่วนในของ Marvel กันบ้างนะครับ ก็เริ่มกันที่กัปตันอเมริกา Brave New World นะครับ ก็มีการเอา footage แรกไปฉายเช่นเดียวกันนะ ก็เป็นฉากที่แซมวิลสันกัปตันอเมริกาคนใหม่ของเราเนี่ยต้องต่อสู้เพื่อ ป้องกันปกป้องนะครับการพยายามที่จะลอบสังหารประธานาธิบดี ซึ่งคือพี่ Thunderbolt Ross นะฮะก็คือตัวละครที่อยู่เบื้องหลังหนังอย่าง Black Widow เป็นตัวละครที่อยู่เบื้องหลังหนัง Incredible Hulk หรือเราเห็นเป็นพี่หนวดขาวที่เราเจอใน Avenger ภาคต่างๆ หรือกัปตันอเมริกา Civil War ซึ่งเขาเปลี่ยนจากนักแสดงคนเดิมที่เสียชีวิตไปแฮร์ริสันฟอร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เหมือนกับว่าเฮ้ยตัวละครแซมวิลสันก็ต้องมาต่อสู้ แต่ว่ามันไม่ใช่การต่อสู้แบบชิลๆแต่เป็นการต่อสู้ที่แบบโอ้โหยากลำบากมากกว่าจะชนะหน่วย ทหารธรรมดาแซมวิลสันสู้กันกระอักกระอ่วนเลยนะครับ แต่พอชนะเสร็จแล้วเนี่ยประธานาธิบดีแทนที่จะขอบคุณนะฮะดันหันมาบอกว่าเฮ้ยถึงเวลาแล้วที่นายจะต้องตั้งอเวนเจอร์ทีมใหม่นะครับ แล้วก็ตัดมาอีกภาพหนึ่งก็เป็นประธานาธิบดีเหมือนจะผิดหวังกับแซมนะครับ แล้วก็เหมือนกับว่าเฮ้ยนายไม่ใช่สตีฟโรเจอร์นี่นะครับแซมก็บอกเออใช่ กูไม่ใช่สตีฟโรเจอร์ไงนะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าแบบอาจจะทำอะไรบางอย่างหรือความคาดหวังบางอย่างที่ประธานาธิบดีหวังไว้สูงกว่านี้ แต่แซมบอกกูไม่ใช่นี่คือกัปตันอเมริกาของกูนี่คือสิ่งที่กูเป็นกูไม่ได้ตีความกัปตันอเมริกาแบบที่สตีฟโรเจอร์ตีความนะอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็เควินไฟกี้เนี่ยประธานของ Marvel Studio ก็ออกมาพูดปิดท้ายนิดนึงว่ากัปตันอเมริกา Brave New World เนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับ Winter Soldier มากที่สุดนะคือจะไม่มีภัยร้ายจากต่างดาวไม่มีเอเลี่ยนไม่มีความแปลกประหลาดอะไรเลย แต่เป็นเรื่องราวของ political thriller อีกครั้งว่าง่ายๆคือเป็นสิ่งมีชีวิตที่เราต่อสู้กันในพื้นฐานทางการเมืองมากกว่าจะเป็นเรื่องราวแบบนอกโลกปีศาจอาละวาดระเบิดภูเขาเผากระท่อมอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็พระเอกของ Marvel ปีนี้ก็คงหนีไม่พ้น Deadpool and Wolverine นะครับ ก็นำ footage ความยาว 9 นาทีพร้อมกับเผยเรื่องราวมากขึ้นนิดนึงมั้งในส่วนของเวดวิลสันนะครับ ก็บอกว่าใน footage เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของความพยายามพี่เวดของเราที่พยายามจะลดละเลิกกับการเป็นเดดพูลนะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตปกติธรรมดาทั่วไปอย่างฉากในวันงานวันเกิดเนี่ยเดดพูลก็ไม่ใช่ตัวแสบอยู่แล้วนะครับ แต่เป็นคนที่พยายามจะไปปรามเพื่อนๆด้วยซ้ำว่าเฮ้ยอย่างปรามไอ้เจ๊ตาบอดนะว่าเฮ้ยอย่าเล่นอย่าเล่นกันอย่าเล่นยาในงานวันเกิดฉันได้ไหมอะไรไปแบบนี้นะครับรวมถึงพยายามที่จะทำใจว่าเวเนซ่ากับเขาเนี่ยไปกันไม่รอด แล้วตอนนี้เวเนซ่ากำลังจะมีคนรักใหม่อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีฉากที่ TVA ที่เราเห็นในตัวอย่างมาจับเวสไปเจอมิสเตอร์พาราด็อกนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการล้อเลียนวูล์ฟเวอรีนว่าเหมือนแต่งตัวไปเชียร์บอลนะว่าง่ายๆก็คือเหมือนกับว่า มันบริบทของอเมริกามันคือการที่แบบเหมือนกับเชียร์ทีมบาสทีมนึงที่เหมือนกับว่าแต่งตัวเหมือนกับสีวูล์ฟเวอรีนเลยใช้สีเหลืองกับสีน้ำเงินเหมือนกันอะไร feel ประมาณนั้นถ้าแปลเป็นไทยก็รู้สึกว่าทำไมมึงแต่งตัวเหมือนกล้วยหอมจอมซนจังวะอะไรประมาณนั้นนะก็จบตัวอย่างกันไปนะครับก็ไม่ได้มี reaction อะไรที่พิเศษเนาะคือรู้สึกว่าโอเคก็ดูกันเพลินๆขำๆนะครับแล้วก็นอกจากนั้นปิดท้ายคือผู้กำกับชอนเลวี่แล้วก็ เควินไฟกี้ก็ออกมาพูดยืนยัน 100% ว่านี่คือหนังที่ไม่ได้สร้างมามากมากไปกว่าการที่จะอยากให้แฟนๆมีความสุข แล้วก็นี่คือหนังเรท R แบบไม่มีกักนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ Disney ก็ต้องยอมรับว่าเป็นปีที่ Disney มาเต็มมาใหญ่ แต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรที่ว้าวซ่าหรือสร้างปรากฏการณ์ในเชิงของการบอกมีหนังใหม่ๆเข้ามาหรือมีไอเดียอะไรใหม่ๆเข้ามาเท่าไหร่หรอก แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นปีที่ Disney เองก็อยากจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งให้ได้ แต่ผมมองว่านอกจาก Inside Out แล้ว reaction ต่างๆ ก็ดูจะเฉยๆ กลางๆ ไม่ดีไม่แย่มากกว่าจะเป็นอะไรที่รู้สึกว่า โอ้โหปีนี้ Disney มาแน่ว่ะ อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ยังไม่มีโปรเจกต์ในอนาคตอะไรอื่นนอกจากสิ่งเหล่านี้ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของ Disney นี่คือ 3 สตูดิโอที่ผมมองว่าดีที่สุดนะ ของปีนี้ Liongate Paramount และ Disney ส่วนคนอื่นเนี่ยยอมรับว่ากลางๆ ค่อนไปทางบางๆ มาก อย่าง Warner Brothers เนี่ยก็ไม่มีอะไรเลย Universal ก็ไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นสำหรับปีนี้ก็ยกให้ 3 เจ้านี้แล้วกัน แต่อย่างที่บอกย้ำอีกทีว่า CinemaCon เนี่ยมันเป็นงานที่เขาตั้งเป้าให้เจ้าของโรงหนังมาดู มันไม่ได้หมายความว่าจะขายแฟนๆ ขาย mass เพราะฉะนั้นบางอย่างบางไอเดีย บางวิธีคิดบางมุมมองเนี่ยมันจะสื่อสารมาอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมา footage แบบนี้มา หรือให้เห็นฉากแบบนี้เพื่ออะไรเนี่ยมันก็หมายว่าซื้อใจคนอยู่ในโรง ซื้อใจคนเจ้าของโรงมากกว่าจะเป็นซื้อใจมวลหมู่ประชา mass แบบเราๆนะครับอ่ะวันสุดท้ายแล้วนะ กับเสื้อ Lisan Al-Gape วันสุดท้ายนะทุกคนนะสามารถที่จะพรีออเดอร์กันได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าคืนนี้แหละเที่ยงคืนนี้พรุ่งนี้เช้าก็มาปิด pre แล้วครับ ได้กี่ตัวก็ทำแค่นั้นเลยนะครับ ตอนนี้มีเลือกไซส์เลือกแบบกันได้ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปซื้อหากันได้นะครับ อย่างที่บอกวันสุดท้ายแล้วนะครับที่จะทำขึ้นมาแบบมีไซส์ให้เลือก มีรูปแบบให้เลือกจะเอาไซส์ไหนอะไรยังไงพอดีตัวมีให้เลือกนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกถึงแค่เที่ยงคืนวันนี้นะครับ ใครสนใจก็สแกน QR Code กันได้ หรือว่าเข้าลิงก์ใน description ด้านล่างกันได้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะได้ของได้ไหมได้ของแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราทำผ่านLINE Shop LINE Shopping นะครับ แต่ว่าได้ของเนี่ยจะเป็นช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนะเพราะมันต้องใช้เวลาในการทำต่อคิวร้านเขานิดนึง ใครสนใจก็ซื้อกันได้กับ Lisan Al-Gape นะครับ กับ Dune X Kong Parody ของเรานะครับ